และที่เพิ่งจบไปนะคะกับเทศกาลดิวาลีค่ะ เป็นวันสำคัญของชาวอินเดีย ที่จะมีการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นปีใหม่ตามปฏิทินฮินดู ซึ่งเทศกาลนี้นะคะจะเป็นการเฉลิมฉลองวันคล้ายกับวันเกิดของพระแม่ลักษมีเทพีแห่งความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังมีความเชื่อมาจากอินเดียเหนือค่ะ ว่าเทศกาลนี้เป็นการเฉลิมฉลองการกลับมาของพระราม นางสีดา พระลักษณ์และหนุมาน กลับสู่เมืองอโยธยาหลังจากที่อยู่พเนจรถึง สิบสี่ ปี ซึ่งประเพณีนี้นะคะ ผู้คนทั้งหลายก็จะพากันจุดไฟประดับบ้าน เพื่อขับไล่ความมืดมนและสิ่งชั่วร้าย และนำแสงสว่างโชคลาภความสุขเข้ามาสู่ชีวิต ซึ่งในเทศกาลนี้จะมีการจัดเฉลิมฉลองนานถึง ห้า วัน ในเดือนตุลาคมจนถึงต้นพฤศจิกายน โดยวันที่ สาม คือวันทีปาวลี หรือวันลักษมีบูชา ถือเป็นวันเฉลิมฉลองใหญ่ เป็นวันสำคัญ เป็นวันที่เราจะบูชาพระแม่ลักษมี ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้ตรงกับวันพระของประเทศไทยพอดีค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูครั้งแรกแล้วอยากได้ความรู้เพิ่มเติม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นรายการโปรดด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งค่ะ